ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่องเอกไชโยโชกันนะครับ วันนี้เราก็มีอาวุธปืนมาโชว์กันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอาวุธปืนของเสี่ยเกียงนะครับ เสี่ยเกียงศักดิ์นะครับ เขาก็ให้ขอยืมมานะครับ เพื่อถ่ายทำวิดีโอนะครับ อันนี้ก็เป็นโค้นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ เอ หนึ่ง US Army นะครับ US Army นะครับ ตัวนี้นี่แทบจะเป็น US Army ที่เกือบจะสมบูรณ์เลยนะครับ แต่ตามตามกาลเวลานะครับ ก็เป็นไปตามกาลเวลานะครับ เซฟที่เป็นเซฟตุ่มๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นเซฟแบบดั้งเดิมนะครับ เรามาดูตัวปืนกันนะครับ ที่บ้านผมแบบนี้นะครับ แถวบ้านผมเรียกม้ากลางนะครับ เป็นตัวหนังสือสองแถวนะครับ สองแถว แล้วก็จะมีม้าอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อนๆเห็นม้าไหมครับ อาจจะมองยากหน่อยนะครับ เพราะว่าผ่านกาลเวลาหรือผ่านกระดาษทรายมาบ้างนะครับ เป็นม้ากลางนะครับ ทางด้านนี้ที่ที่เฟรมก็จะเขียนไว้ว่า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง US Army นะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือเขียนไว้นะครับ แล้วก็เลข serial number นะครับ ก็ยังมีโค้ดนะครับ มีโค้ดตอกนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้โค้ดยังอยู่นะครับ อันนี้โค้ด โค้ดที่ตัวปืนนะครับ ก็จะมียังอยู่เลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เออ นี่ครับ ยังมีโค้ดอยู่เลยเนี่ย ตอกตรงนี้ก็ตอกนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ต่อโค้ดนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ต่อนะครับ ก็จะมีโค้ด ของเขาก็จะมีโค้ดนะครับ แล้วก็มีห่วงตรงเตง อ๋อ ไม่ใช่ห่วงตรงเตง ห่วง เขาเรียกอะไรอ่ะ ห่วงของปืนนะครับ เขาเรียกอะไร แลนยาร์ด หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็เป็นปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ สไลด์เรียบ ศูนย์เป็นศูนย์แบบเตี้ยแบบดั้งเดิมนะครับ ศูนย์หลังก็เป็นศูนย์เตี้ยนะครับ เป็นศูนย์ตาย สไลด์ซ้อร่องกันลื่นมานะครับ ไว้ดึงจับดึง นี่ก็เริ่มจะจะลื่นแล้วนะครับ ลื่นแล้วนะครับนี่ครับ เริ่มจะลื่นแล้วนะครับ ปูนปนแมกกาซีนก็สึกหรอไปตามกาลเวลานะครับ แต่ก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ ตัวนี้บรรจุน่าจะเจ็ดนัดนะครับ น่าจะเจ็ดนัด แมกกาซีนบรรจุเจ็ดนัด ก็ยังทำทำงานได้สมบูรณ์ดีอยู่นะครับ นะครับเราก็ลองมา ถอดประกอบกันดูนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ยู เอส Army ที่ เกือบจะสมบูรณ์นะครับก็คือเปลี่ยนตัวนี้มาที่ ไม่น่าจะใช่ของเดิมนะครับของเดิมน่าจะเป็นลาย ผ้าๆแบบนี้นะครับ นกก็ยัง เป็นลายผ้าๆแล้วก็ ไกก็ยังเป็นลายลายแบบลายผ้าลายตารางนะครับ ลายผ้าลายตารางอยู่นะครับ ประกับก็เป็นประกับรูปแบบเดิมนะครับ โอเคเราก็มา ดูกันนะครับดูกัน ปืนก็ร้อยกว่าปีแล้วนะครับร้อยกว่าปีแล้ว ง้างนกเข้าเซฟนะครับ ตัวนี้เป็นบูทเดิมนะครับ ของเดิมก็น่าจะถอดง่ายหน่อยนะครับโอเค นี่นะครับ ก็วางไว้นะครับตัวนี้ก็บิด ทวนเข็มนาฬิกามานะครับแล้วก็ ดึงออกนะครับ ดึงบูทออกมานะครับ แล้วก็กดเซฟนะครับแล้วก็ ดันมาให้ตรงตำแหน่ง mark นะครับแล้วก็ถอดออกมานะครับ นี่นะครับแล้วก็ดึงออก ไปทางด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็ดึงออกทางด้านหลังนะครับ นะครับพับ พับตรงเตงด้วยนะครับถ้าเกิดไม่พับตรงเตงมันถ้าไม่พับตรงเตงมันจะติดอย่างนี้นะครับมันก็จะติดเราต้องพับตรงเตงห่วงตรงเตงตรงนี้ลงไปด้วยนะครับ ลำกล้องนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่เป็นไงครับ เจมส์บอนด์วิวนะครับเจมส์บอนด์วิวนะครับดูนะครับ เจมส์บอนด์วิวลำกล้องก็ ยังดีอยู่ครับยังมีเกลียวมีอะไรดีอยู่นะครับก็ยัง ถือว่า สมบูรณ์อยู่นะครับเรื่องเกลียวลำกล้อง นะครับ ตัวปืนก็ ยังไม่บางมากนะครับก็ถือว่า ยังไม่บางนะครับเนี่ยจะไม่ได้ผ่านการลมมาเลยก็ได้เพราะว่า หรือจะโดดลมมาสักครั้งหนึ่งเนี่ยครับขัดไปไม่มากครับ เพราะ mark พวก mark พวกอะไรยังอยู่ครบนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ประกับที่ใส่มานี่เป็นประกับ พลาสติกนะครับพลาสติก ก็มีประมาณนี้นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ เอ ซี พี นะครับ ปืน ในตำนานนะครับของจอห์นเอ็มบาวนิงนะครับที่ คิดค้นนะครับแล้วก็ได้ ผลิตต่อสู้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับ แล้วก็เป็นปืนที่โด่งดังครับ ในรูปทรงที่โด่งดังในเชิงพาณิชย์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังผลิตกันอยู่นะครับ หลายบริษัทก็ยังผลิตกันอยู่ครับ ถอดประกอบถอดทำความสะอาดก็มีประมาณนี้นะครับ ถอดทำความสะอาดก็มีประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประกอบกับ เข้าที่นะครับ ประกอบกับเข้าที่ เป็นปืนที่ คลาสสิกจริงๆนะครับ คลาสสิกตัวนี้คลาสสิกนะครับ คือ เดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ ผมว่านะ คลาสสิกมาก เป็นที่ เป็น เป็นปืนทรงที่ หลายๆคนนะครับ ถูกใจนะครับ แล้วก็ต้องการ เป็นจับจองเป็นเจ้าของนะครับ เป็นทรงรูปรูปแบบปืน รูปทรงปืนที่เป็นอมตะเลยก็ว่าได้นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ของจอห์นบราวนิงที่ ได้คิดค้นแล้วก็ ผลิตไว้นะครับ เวลาประกอบทำให้ดีนะครับ ปืนอาจจะเป็นรอยได้นะครับ เอ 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 มีอะไรไหมเอ่ย เอาละมาเรื่องแล้ว กดไม่ลงนะครับ กดไม่ลง เนื่องจากตัวนี้มันยื่นออกมานะครับ มันยื่นออกมา ยื่นออกมาเยอะไปหน่อยนะครับ เราก็ต้อง เอาละนะ โอเค เราก็เบียดเบียดมันลงไปนะครับ โอเค ขึ้นเซฟนะครับ แล้วก็ เอาบูใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นของเดิมนี่ก็จะง่ายหน่อยนะครับ ง่ายหน่อย เพราะว่าก็จะหลวมๆหน่อยนะครับ พอเก่าแล้วอะไรแล้วก็จะหลวมๆหน่อย ไม่เหมือนปืนรุ่นใหม่ครับ รุ่นใหม่ก็จะ ฟิตตึงหน่อยนะครับ อ่า โอเคนะครับ เท่านี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง US Army นะครับ เอ่อ เทียบกันนะครับ จับอย่างนี้นะครับ ได้ยินเสียงเลยไหมครับ อ่า ลดนกลงนะครับ ลดนกลง ลดนกลง เขย่า นี่ครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับเนี่ยยังถือว่าโอเคนะครับปืนเนี่ย ไม่คอนมากนะครับไม่คอนมาก ยังอยู่ใน ในฐานที่ รับได้นะครับยังอยู่ใน ในขอบเขตที่รับยังรับได้อยู่นะครับยังสามารถทำงานได้เป็นปกติอยู่นะครับ แต่เกิดท่านดูมือสองถ้าเกิดเจอสภาพนี้ก็ต่อรองราคาเขาหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า ปืนไม่ได้ลมมาใหม่ครับท่านก็ต้องลม ลมใหม่นะครับ แต่ปืนใหม่ๆย่อใหม่ๆมีไหมครับ มีเสียงไหมครับ ไม่ได้ยินเลยนะครับไม่ได้ยินเลยนะ กับปืนเก่า ก็มีเสียงบ้างนะครับมีเสียงบ้างก็ยังยังรับได้อยู่นะครับ กระบอกนี้ก็คือว่ายังทำงาน เป็นปกติเรียบร้อยดีนะครับ ยังทำงานเป็นปกติเรียบร้อยดีนะครับ ตัวเช็คเกอร์กันลื่นนี่เอ่อ จะไม่กันลื่นแล้วนะครับ ทะเบียนก็เป็นทะเบียนปี นี่นะครับ ทะเบียนปืนในตำนานนะครับ ปีหนึ่งแปดครับ ปีหนึ่งแปดนะครับเป็นปืน ทะเบียนขึ้นนะครับปืน ส่วนมากนะครับที่เป็น US Army เนี่ยจะเป็นทะเบียนขึ้น แทบทั้งนั้นเลยนะครับ ขอบอกข้อมูลไว้เลยนะครับว่า ทะเบียนท่านที่มีทะเบียนปีหนึ่งแปดเนี่ย ทะเบียนปีหนึ่งแปดเนี่ย ปืนของท่านนะครับ ที่สามารถขึ้นได้นะครับณตอนนั้นที่รุ่นเป็นรุ่นใหม่สุดคือ ซีรีส์เจ็ดสิบนะครับแต่เกิดปืนของท่านเป็นพวกแปดสิบพวกโกคัพนี่ท่านเตรียมตัวนะครับ มันไม่ใช่นะครับถ้าเกิดท่านไปซื้อปืนนะครับไปซื้อปืนมือสองเนี่ย แล้วไปเจอ พวกซีรีส์ใหม่ๆนะครับที่เกิน ที่ใหม่กว่าซีรีส์เจ็ดสิบนะครับแล้วเป็นทะเบียนปีหนึ่งแปด ท่านจะซื้อนะครับเพราะปีหนึ่งแปดเนี่ย ที่เป็นปืนรุ่นใหม่สุดของโค้นนะครับคือ ซีรีส์เจ็ดสิบครับซีรีส์เจ็ดสิบ ได้แค่ซีรีส์เจ็ดสิบนะครับ แต่ก็มาเป็นแปดสิบเป็น เป็น อะไรเนี่ยรุ่นรุ่นที่มันรุ่นใหม่กว่านะมัน ท่านอย่าไปซื้อนะครับนั่นคือ อาจจะผิดกฎหมายนะครับนอกจากเป็นปืนสวมทะเบียนแล้วก็ยัง ยังจะต้องเสียเงินเสียทองกันด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับ วันนี้ช่องเอกไชโยโชกันนะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเอกไชโยโชกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามีข้อมูลดีๆเราก็จะมาแบ่งปันกันอีกนะครับมีปืน ใหม่ๆก็จะมาทำคลิปให้ท่านดูกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม